รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย สามถึงห้า ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
หน่วยที่เจ็ด บ้านที่ฉันรัก บ้านเป็นสถานที่ที่ให้ความอบอุ่นแก่ทุกคน บ้านอาจมีหนึ่งชั้น สองชั้น บางบ้านอาจสร้างด้วยไม้ สร้างด้วยอิฐ หรือสร้างด้วยฟาง บ้านประกอบด้วยส่วนต่างๆ เช่น ห้องนอน ประตู หน้าต่าง ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องรับแขก วันนี้คันจิจะพาเด็กๆไปเที่ยวบ้านของเพื่อนๆ แต่เอ๊ะจะชวนใครไปดีนะ อ๋อ
เย้
ไปชวนยีราฟดีกว่า แต่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะก่อนออกจากบ้านเราต้องอ่านดุอากันก่อนนะคะ บิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ อัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม พี่ยีราฟ จะชวนพี่ยีราฟไปเที่ยวกันน่ะ เราจะไปเที่ยวบ้านใครก่อนดีนะ
ไปไป ไปบ้านติ๊กเกอร์กัน บ้านติ๊กเกอร์สร้างด้วยฟาง สวยงามมากเลย
ก๊อกก๊อกก๊อก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิกเกอร์ เดี๋ยวไปเที่ยวกันไหม จะชวนเธอไปเที่ยวอ่ะ ไปไปกับเราไปกับเรา มาเลย
อุ๊ยอุ๊ยนี่บ้านใครกันนะ
มามามาในบ้านฉันเอง
เป็ดน้อยเป็ดน้อย วันนี้เราจะชวนเธอไปเที่ยวกัน ไปกันเลย ว้าว มาชาอัลลอฮ์ บ้านใครเนี่ย สร้างด้วยอิฐดูแข็งแรงมากๆเลย
อิอิอิบ้านฉันเองจ้า บ้านฉันเองจ้า
So Lord, indeed, you are salam.
สนุกจังเลยวันนี้
From you comes
ที่ได้มารู้จักบ้านเพื่อนๆ
แล้วบ้านของเด็กๆล่ะคะ ทำมาจากอะไรกันบ้าง และเด็กๆชอบบ้านแบบไหน อย่าลืมเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆฟังกันนะคะ
Salam, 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 salam. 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 Salam, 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 salam.